ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Kanokwan712 Channel ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมบรรยากาศและสถานที่ต่างๆ ในเยอรมนีที่เพื่อนๆเคยไปมาแล้วหรือยังไม่เคยไป เราจะพาเพื่อนๆไปกันค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่
Und hier eine große Gans mit grüner Mütze.
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ ที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ